ครับสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนมื้อนี้ก็มาพบมาพบกับสาวตะวันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไว้เส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดง วิธีการทำมาหากินอยู่บ้านนอกของนาของเฮาเนาะก็สิได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน บ่ว่าจะเป็นทั้งภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะวัน ชาแนล คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โอเค เพื่อว่าบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลย ในระยะต่อไปพี่น้องเอ้ย เนี่ยสบายดีก็ลูกสบายดีป้าลุงก่อนไหม
สบายดีป้าลุง
โอ้ย อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเริ่มต้นเนาะที่ว่าดูด ดูดน้ำเอาปลาพี่น้องแค่สิว่าดูดปลาก็บ่แม่นดอกเนาะ <laughs> ดูดน้ำเอาปลาก็สิ พี่สายมันเอาขึ้นเอาขึ้นมาสู่ให้หน้าพี่เนาะ นี่หาก็ฮอดขั้นตอนเริ่มต้นพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นนำกันเลยเนาะว่าสิได้ปลาหน่อยหรือหลายอันนี้ก็เป็นน้อง น้องอยู่หน้าของสาวตะวันเองเด้อพี่น้องเอ้ย โดยก็เอาจักเพิ่นเอาจักคนอื่นนำมาดูดเพราะว่าสาวตะวันบ่มีจัก โดย นี่กำลังขั้นตอนเริ่มต้นแล้วก็ไปตามชมฟังนำกันในละค่ะ ในขั้นตอนต่อไปเนาะว่า สิได้หน่อยหรือสิได้หลายพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นนำกัน
เด้อบาดอานั่นเด้อทำเด้อแม่สิลงไปเก็บหอยเด้อบาดนั้นเด้อ
นี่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 
โอ้ยหอย
โอ้น้ำ น้ำก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นนำกันเลยปลาก็ได้จักสิได้ส่ำใดเนาะ มันก็บ่ได้อันปานใดเนาะมันก็สุดสุดอยู่ในหันเลย มันมีน้ำกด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 ลงมานี่แหละ มาเบิ่งการเก็บกุ้งเก็บซิวเก็บหอยเก็บปูนำกันเลยเนาะ ตอนนี้ยังบ่ได้บกคักดอกแต่ว่าเก็บหอยไปนำ น้ำก็ยังยัง หลายเติบอยู่ อ่ะฮะจับดีๆเด้อมันเห็นเบิดตัว
หัวพ่อเพิ่น
ปลาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้มันเข้าที่ต้มพอดีนะนะ หอยมันเข้าได้ค่ะกับแม่ หอยหอยพี่น้องนะ เก็บหอยปู
น่าอานี่
เออเออเออจับกล้องดีๆจับกล้องดีๆเด้อ
เต็มกรอบมือเลยพี่น้องเลย จักเจ้านี่เลย
ฟังนะ สต๊อปก่อนนะ เจ้ามันในร้านที่สต๊อปไปก่อน
ปลาแล้วมันกินพี่น้อง
เก็บหอยพี่น้องเก็บหอย โดยสบายดี ขั้นตอนการเก็บหอยเนาะหอยกระลายอยู่ด้วยพี่น้อง น้ำมันกำลังบกไหลลงอยู่
ชื่อเพชรเจ้าว่าได้ ชื่อเพชรเจ้า
บัดนั้นฮะสิเอาให้ดอก
บ่ เมื่อเนาะ
เออ
เพราะว่านั่นคอยชอบติดตามเบิ่งนะ
เออ ฮะฮะสิบอกซื้อซ่องดอก ฮะสิบอกซื้อซ่องดอกบัดนั้น
บ่
เออ เออเอาเอาเอาใส่คู่ไว้นะ
เจ้าบอกช่องเนาะคอยเขาเบิ่งมาแรง
หอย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 เยอะแยะเด้อพี่น้องเด้อ
อันละนะ
ไปย่าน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 นี่เด้อนี่เด้องูเด้อนี่เด้อ
งูกินกบพี่น้องงูกินกบ
งูกินกบงูกินกบ
เด้อ เด้อนี่เด้อ งูกับกบเด้อนี่เด้อ
งูกินกบงูกินกบ
งูกินกบนี่นะเบิ่งเด้อนี่ท่านผู้ชม นี่นี่งูกินกบนี่
นี่กบพี่น้องกบ
งูกินกบพี่น้องเอ้ยนี่นะโอ้ยนี่เห็นพวกงูนี่ นี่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 
ยับเอาหันตื้น
เอ้ยท่านผู้ชมนี่ นี่ กบนี่ นี่ตัวงูนี่นี่งูตัวงูนี่
ว่าพี่น้องเอ้ยสบายดี โอ้หมดเลย ครับมันเลี้ยงมันนะครับ เออเออเอา
แม่หอยพี่น้องในปลาหอยหอยหอย น่าพ่อบ้ามันน่ะเก็บเอาได้ไหม เหยียบเลยนะตีนนั่น ตีนเหยียบหอย
เบิ่งน้ำ
ได้ สี่สิบหกแล้วสี่สิบเจ็ดแล้ว
ว่าเนาะ จักนาที
นาทีมันอยู่พี่ปะ
หาก็ได้สองนาทีอันนั่นวิมันน่ะนะ
เออ
เอากระตาลูกเอากระตาลงมา
บอกมันแล้วตัว
เอากระเด้อกระตาเออเออเออเก็บออกคันนี้แหละเก็บไปลูกไว้เก็บลงไว้
เต็มแล้วเนาะหอยนี่พี่น้องเต็มแล้ว
เอามาเอามาเอามาจี้ใส่กระตาครับ
เต็มแล้วเต็มแล้วพี่น้องเข้ากันนะที นี่นี่ ผู้ปลาคอนี่พี่น้องปลาคอ
พอแล้วเอ้ย
เอาให้ไปให้ตาพานตัวเนี้ย
พี่นางบ่เห็นกี่นี่เนาะ
ยังไง
พอดีซ้ำนี่
อ่ะอยู่ที่ไหน
น่ะน่ะพะโล้อยู่น่ะ
โอ้ยเสียบนี่มึงไหม
ไปเสียบแม่
เฮ้ยไปเสียบเนี่ยไอ้ให้มันตาย
แล้ว
น่ะน่ะป้าย่าน่ะ
ไอ้ผู้ใดเดือขึ้น
พัน พันแล้วจับ
ตายไปเถอะน่ะเขาลอยอยู่
นะ
เฮ้ยในนางงูลงมาไหม
อันนี้
เสียบไปไว้เสียบ เด้งลงเลยให้น้องนี่
จะมันตกน้ำมาเลย
บ่ตกนี่ไปเลย หาก็ได้บ่ไร ก็ได้ครึ่งคู่
รอไป
ของขวัญปีใหม่ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย
เออหาหอยหาหอย
<coughs>
นี่หอยนี่นี่หอยนี่
หาปลาเนาะพี่น้องเนี่ย โอ้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้ ปกตีเดียวเอาเลยเนาะ นี่พี่เจ้าไปกับ กระปูพี่น้องไอ้กระปูกระปู มาแก้พี่
สิบกแล้วพี่น้องเอ้ยมารอลุ้นกัน อันนี้มันไหลบ่ไหลบ่ทันเนาะก็เลยว่าเอาคุสะไป ตอนนี้ก็เวลาแปดเก้าโมงนี่แหละเก้าโมงพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาของเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ บ่ได้ไปเที่ยวทะเลาะทะเลมีแต่เที่ยวน้ำห้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ย สิได้มีโมเมนต์ได้ไปน้ำหมู่อยู่บ่เนาะสาวตะวันก็ได้ ว่าสิได้เห็นแต่ในรูปบ่เนาะ ไปเปลี่ยนพ่อฮะ สบายดีแน่
ไปดีพี่น้องเลย
<laughs> สบายดีป้าลุง อ่ะเข้ากล้องแล้วเด้ยังไปเข้าตอนนั้น ได้ลายบ่ลูกหอยนะ เอามาถอกใส่กระตาไว้เดียวเด้อ เปียกบ่เลยได้มาหน่อย แค่เป็นเดียวมันเมื่อย ไปแล้วลูกลูกสาวตะวันพก มาไม่ลูกไปให้ป้านะ อันนี้น้องแรกพี่น้องเอ้ย ก็ยังอีกเนี่ยน้องหนึ่งสองน้องพุ่นแหล้วเนาะเพื่อสีแล้ว ได้หลายคลิปอยู่ดอกนี้ไง เฮ้ย ปลาปลา ปลาหัวปลาพี่น้องเอ้ย อืม ได้แล้ว จับปลามือเดียวเขาบอกว่าบ่ให้จับปลาลายมือเนาะ <laughs> เอ้ยเอ้ย จับปลาลายมือ ยังดีกว่าจับมือคนลายใจ ฝากไว้ให้คิด โอเค ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ลายบัดนี้ สิได้ทำได้เนาะปลา เปียกบ่แล้วนะลูกเอ้ย
เอาเนี่ยกับ
มาเลยนะเอาอยู่ เขาน้ำเดียวนี่แน่ๆห้อยห้อยนะ มันขึ้นมาอีกแล้ว
จะเจ็บจะเจ็บบ้าง แง่เอาเลยเด้อกับ
ว้ายให้เล็กน้อยจับกล้องหันไม่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ขากล้องมันมีเนาะ เดี๋ยวก่อนบัด เขาสิถ่ายคลิปไหมเขาสิจับอีก อ่ะนะ อ่ะมัน ไง นี่เห็นแล้วตัวนะ เด็กเก็บปลาพี่น้องสามสี่ หอยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปเบิ่งปลาเด้อปลานี้เด้อนี่ นี่เป็นน้องแรกเนาะน้องชุดไทย แล้วกันเป็นที่ห้อยได้ยังยังอีกสองวังพี่น้องเลย โอเคปลาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่างปลาใหญ่แล้ว ก็ได้ลายอยู่ได้ลายเติบเนาะเพราะว่ามันเป็นน้องแรก นี่ใส่ถังแล้วใส่ถังใส่น้ำไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ลายเติบอยู่เนาะอันนี้เป็นกุ้งซิว ปนกัน อันนี้เป็นหอยเนาะ มีแต่หอยธรรมชาติทั้งนั้นเลย ได้ เกือบเต็มตาเนาะเพราะว่ามันเป็นน้องน้องแรก เดี๋ยวไปไปติดตามรับชมรับฟังน้องที่สองเลยพี่น้องไปมารอรุ่นกันอีกเนาะโอเค ขั้นตอนการล้างหอยปลาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ